เขาเรียกว่าบวชบูชาธรรมหลวงปู่นะโยมพ่อ
ครับ
เนี่ยบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เขาก็หาเจ้าภาพโดยการที่เขาก็ร่วมบุญกันอย่างเงี้ย เพราะว่าบวชฟรีไงเหมือนหลวงพี่บวชอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนหลวงพี่บวชตอนที่เนี่ยตอนที่บวชเนี่ยไม่ต้องแบบจัดงานบวชใหญ่อะไรเขาก็บวชรวมกันแล้วก็หาเจ้าภาพอย่างเงี้ยเราก็บริจาคไปเรามีปัจจัยกี่บาทอย่างเงี้ยห้าร้อยพันหนึ่งเท่าไรก็ร่วมกันบริจาคเขาก็เป็นเจ้าภาพงานบวชไง
ครับ ครับเห็นโยมแม่เขาพูดวันนี้กันว่าให้บวชที่ไหน
แล้ว จ้ะ จ้ะ จ้ะบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เขาจะทยอยบวชกันวันจันทร์เนี่ยโยมพ่อ
ครับ
ก็จะมีวัดต่างๆทั่วเนี่ยแถวๆรอบๆรอบๆวัดเนี่ย เพราะก็ต้องกระจายไปบวชไงเพราะว่าหลักพันไง บวชที่วัดไม่ไหว <laughs> เยอะ เออเขาทยอยกันไปบวชตามวัดเนี่ย
แต่ วันจันทร์ วันจันทร์โยมพ่อจะโอนไอ โยมแม่จะทำบุญเท่าไหร่ก็จะฝากเขาไปห้าร้อยด้วย
จ้าจ้านั่นแหละก็อนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วย
ทำบุญ
บุญบวชโยมพ่อก็ได้บุญเยอะนะเพราะว่ายิ่งเราร่วมบุญกับบุญบวชอะพระอาจารย์ท่านทั้งเนี่ยเป็นพันรูปอะ ท่านทำบุญอะไรอะเราก็จะได้บุญกับท่านด้วย เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพสนับสนุนการบวชเนี่ย
ครับ
อ่า
ครับ
ปกติคนบวชอย่างโยมพ่อบวชเองเนี่ยได้หกสิบสี่กัป หกสิบสี่กัปคือจากนี้ไปหกโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับลงไปอ่ะเสื่อมลงไปอ่ะ
ครับ
เอ่อ
ครับ
หกสิบสี่ครั้งนะ โยมพ่อหรือว่าใครที่ร่วมบุญเนี่ยหรือว่ามีลูกชายเนี่ย เอ่อได้บวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างตัวเองเนี่ยโยมพ่อบวชเนี่ยโยมพ่อได้เต็มๆเลยหกสิบสี่กัป อ่าจากนี้ไปอ่ะจะไม่ตกนรกนะยกเว้นไปทำอนันตริยกรรมห้าอย่างที่เคยบอกอ่ะ
ครับ
ฆ่าพ่อ
ครับ
อ่า ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์
ครับ
อ่าเขาประกาศบอกอาหารเช้าพร้อมแล้วนิมนต์นะครับ <laughs> เขาเรียกใครไปฉัน มีวิทยุวิทยุ เป็นวอ
หลวงพี่กับไปฉันก็ได้กันเนี่ยนะ
จ้าจ้าก็เนี่ยไล่ฟังก่อนไม่เป็นไรปกติก็ฉันทักอ่าเจ็ดโมงครึ่งของโยมพ่อก็สี่ทุ่มสิบสองป่ะ
ครับ
อ่าก็เนี่ยก็อานิสงส์ของการที่เราบวชเองอ่ะเราได้หกสิบสี่กัปโยมพ่อ หกสิบสี่กัปเราได้มาแล้วคือต่อจากนี้ไปถ้าเราไม่ได้ทำบาปห้าข้อกรรมหนักสุดอ่ะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่มาตุฆาตปิตุฆาตอ่าอาหลานตฆาตฆ่าพระอรหันต์โลหิตปุปบาททำพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตข้อสุดท้ายสังฆเภทถ้าเราไม่ได้ทำห้าอย่างห้าอย่างเนี้ย เราบวชเองมีลูกชายบวชให้ หรือว่าเราสนับสนุนเป็นเจ้าภาพงานบวชเนี่ย เราจะไม่ไป อบายภูมิคือละจากโลกไปเนี่ยจะไม่ไปตกนรก จะไม่เป็นเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะอยู่แค่สองภพภูมิคือ ไม่ลงมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ก็อยู่บนสวรรค์ อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอันนี้คือบุญ จากการบวชเป็นพระ ตัวผู้บวชเองได้ได้หกสิบสี่กัปสมมติมีลูกชายบวชให้อย่างเงี้ยได้กึ่งหนึ่งนะคือสามสิบสองกัปอีกก็เพิ่มอีกแล้วโยมพ่อกับโยมแม่ได้เป็นเจ้าภาพ งานบวชอย่างเงี้ย รุ่นมหาปูชนียาจารย์ถวายหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่วัดปากน้ำเนี่ยแล้วพระ รุ่นเนี้ยท่านจะเดินธุดงค์นะ ท่านจะเดินธุดงค์ ตามรอยมหาปูชนียาจารย์เนี่ยฉะนั้นโยมพ่อเนี่ยร่วมบุญ กับโยมแม่เนี่ยได้บุญใหญ่ นะหลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อสวงโยมแม่สุนีบัญชนะที่ร่วมบุญเนี่ยบวชรุ่นมหาปูชนียาจารย์รวมกัน หนึ่งพัน บาทนะ จ้ะ
ครับ
จ้ะก็ขอให้ โยมพ่อ สวงโยมแม่สุนีเวชนะเนี่ยจงมีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายได้ติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายหมู่คณะสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญ
สาธุ
จ้าเนี่ยได้บุญบวชละ